อืม กดแล้ว
อืม
แล้ว
แล้วก็หมุน นี่คือ หอยนางรม ที่ขนาดใหญ่มากนะครับ เท่ากับมือเลย กินยั่วคนครับ มีคนบางคนชอบมากมาก ไม่ได้เราต้องยกซดอย่างนี้ แม่งเอ้ยแดกยากสัสๆเอ้ย น่าเกลียดว่ะ
โอ้โห
อือหือ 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 แบบรัก รักเลยอ่ะ
โอ้โห มีความตะกะ อ้วน อือหือ
สุดยอดอ่ะ
กี่ชิ้นแล้วนะ
ห้า
ยังมีเท่าไหร่ อีกเจ็ด
สิบ
สิบเหรอ
สิบเอ้ยเจ็ดแล้วว่ะ
อือหือ ดูหน้านะคะ อือหือ มีความอ้วน
แต่ขาว
โอเค